สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ แสงเดือนกวิกุล สาวอุดรอินสวิต ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจะมาอัปเดตความเป็นมาของร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยาที่อยู่ที่โอเบอร์ลุงฮอฟเฟนค่ะ ซึ่งเป็นสาขาแรก สาขาหลัก สาขาแม่ เป็นที่ประกอบอาหารสำหรับอีกสาขาค่ะ สำหรับอาคารนี้นะคะก็เป็นอาคารที่เก่าแก่มากเลยค่ะ มีอายุเกิน สองร้อย ปีค่ะ มาถึงวันนี้เจ้าของมีความประสงค์ที่จะสร้างเป็นบ้านให้เช่า ห้องให้เช่าค่ะ ทางร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยา เลยมีความจำเป็นที่จะต้องหาร้านใหม่เพื่อย้ายไปค่ะ ซึ่งถือว่าก็โชคยังดีค่ะ ที่ยังจะพอมีร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆที่ว่างพอดีค่ะ ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่อยู่ถัดไปจากโอเบอร์ลุงฮอฟเฟนก็คือหมู่บ้านโยเน่นค่ะ สำหรับร้านนะคะเป็นร้านอาหารเก่า เป็นร้านพิซซ่าเก่าค่ะ ซึ่งก็เป็นร้านอาหารที่มีอายุเกือบประมาณ ยี่สิบ ปีค่ะ ถือว่าโชคดีมากที่เราสามารถมาเช่าได้ค่ะ สำหรับกำหนดการเปิดนะคะ อยู่ที่เดือนพฤศจิกายนค่ะ แต่ทางเราสามารถได้กุญแจก่อนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังไปตกแต่งร้านนะคะ ไปดูความเรียบร้อย ไปดูความพร้อมค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ติดตามรับชมต่อไปนะคะ จะมาอัปเดตร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยา สาขาใหม่ที่หมู่บ้านโยเน่นให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ ไม่มีสัญญาไหนที่จะไม่ถูกยกเลิกค่ะ ถึงเวลาก็ต้องไปค่ะ แต่ถ้าเราไปแล้วไปเจอสิ่งที่ดีๆกว่า ก็ถือว่าโชคดีค่ะ สำหรับร้านอาหารนี้มีพร้อมทุกอย่างค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ไปปรับปรุงนิดหน่อย ตกแต่งนิดหน่อย ก็จะสามารถเปิดเป็นร้านขายข้าวแกงได้ทันทีค่ะ สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สาวอุดรอินสวิตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าหากใครเคยติดตามคลิปของร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยานะคะ ร้านขายข้าวแกงเจ้าพระยามีทั้งหมด สี่ สาขาค่ะ คือสาขาโอบลุงฮบเฟิน จังหวัดอาเกา สาขามุชเชลเลน จังหวัดอาเกา สาขาเฮาเซนแอมอาร์บิส จังหวัดซูริก สาขาคาม จังหวัดสูค่ะ ซึ่งก็เป็นงานที่หนักพอสมควรค่ะ แต่การที่เราทำด้วยใจรัก อะไรที่ว่ายากก็เลยดูง่ายค่ะ สำหรับร้านที่เราได้นะคะ เป็นร้านใหม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นร้านอาหาร แต่ทางเราก็ยังยืนยันที่จะเปิดเป็นร้านขายข้าวแกงค่ะ เป็นเทคเอาเวย์ค่ะ แต่ทางร้านเก่านะคะ เราก็ยังเปิดอยู่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้เรามีร้านอาหารทั้งหมด ห้า สาขาค่ะ เพิ่มสาขา JONEN เข้ามาค่ะ ส่วนร้านข้าวแกงสาขาโอบลุงฮบเฟินคาดว่าจะสิ้นสุดนะคะ ปีหน้าค่ะ แต่ทางเราไม่แน่ใจว่าจะสิ้นสุดเดือนเมษาหรือว่าเดือนมกราคมค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ